유난히도 캄캄한 밤에 나 홀로 너를 생각하네. 이런 기분 설명할 수 없어. 유난히도 캄캄한 밤에 나 홀로 너를 생각하네. 이런 기분 설명할 수 없어. 원래 이맘쯤 너와의 여행을 생각했었는데 yeah. 유난히도 캄캄한 밤에 나 홀로 너를 생각하네. 이런 기분 설명할 수 없어. 원래 이맘쯤 너와의 여행을 생각했었는데 yeah.
เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งติดตาม ให้ผมด้วยนะครับ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆอย่าลืม ใส่แมส ล้างมือ รักษาระยะห่าง Social Distancing ช่วยกัน save คุณหมอคุณพยาบาลกันด้วยนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆที่รัก นักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆพี่น้องเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin และครูโด่ง Channel ครับผมสำหรับช่องครูโด่ง Coin และครูโด่ง Channel ก็อย่างที่บอกครับหลักๆแล้วเราจะเป็นช่องที่แบ่งปันความรู้เกี่ยวกับเรื่องเหรียญกษาปณ์ของสะสมกันนะครับ และที่สำคัญจะมีการอัปเดตราคาที่มีอยู่ในกลุ่มของนักสะสมให้กับเพื่อนๆพี่น้องที่เป็นนักสะสมมือใหม่หรือว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องที่เข้ามาชมช่องครูโด่งนะครับให้ได้รับทราบข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องเหรียญกษาปณ์โดยทั่วๆกัน บางครั้ง หรือว่าหลายครั้งก็ครูโด่งก็จะมีการประกาศรับซื้อเหรียญกษาปณ์นะครับเพื่อใช้ในการสะสมแต่ต้องขอบอกก่อนนะครับว่าเหรียญกษาปณ์ที่ครูโด่งประกาศรับซื้อ หลายครั้งหรือว่าทุกครั้งจะต้องมีความพิเศษในเหรียญนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเป็นเหรียญทั่วไปนี่เราก็มีราคานะครับแล้วก็มีการหาได้แบบง่ายๆโดยทั่วไปนะครับ สำหรับวันนี้นะครับครูโด่งจะมาอัปเดตราคาเหรียญกษาปณ์ชนิดราคา2บาทนะครับชนิดราคา2บาทสีเงิน มีทั้ง อย่างที่ทราบกันอยู่นะครับว่าเหรียญ2บาทสีเงินจะถูกผลิตมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2548 นะครับ 48 49 50 พอมีการ พอปี 2551 ก็มีการเปลี่ยนรุ่นนะครับมาเป็นสีทอง เพราะฉะนั้นเหรียญ2บาทสีเงินตั้งแต่ปี 2548 49 50 จึงมีเพียงแค่ 3 พ.ศ. แต่ว่าสมัยก่อนนะครับพอมีการใช้เหรียญ2บาทจะมีลักษณะใกล้เคียงกับเหรียญ1บาทพ่อค้าแม่ค้าก็เลยต้องมีการนำเหรียญพวกนี้มาเขียนเป็น marker นะครับเพื่อใช้เพื่อไม่ให้เกิดการสับสนนะครับสำหรับวันนี้ก็อย่างที่บอกครับครูโด่งจะมาอัปเดตราคานะครับอัปเดตราคาที่ครูโด่งเห็นอยู่ในกลุ่มของนักสะสมนะครับว่าปัจจุบันเนี้ยราคาเหรียญ2บาทเนี่ยแต่ละพศราคาอยู่ที่เท่าไหร่อันนี้update ล่าสุดเลยนะครับผมก็นี่ครับผมส่วนนี้ก็เป็นเหรียญ2บาทที่ครูโด่งเก็บเอาไว้นะครับมีทุกปีนะครับผมก็ใหม่ๆตอนแรกก็ซื้อเก็บเอาไว้นะครับก็ถ้าเกิดเจอก็เก็บแล้วก็ปี 2550 ครูโด่งก็ซื้อเอาไว้นี่ก็อยู่ในนี้ครับซื้อมาเป็น100เหรียญเหมือนกันนะครับสำหรับเหรียญหายากสมัยก่อนนี้ปี 2559 ก็มีราคาขึ้นนะครับโดยเฉพาะปี 2550 เนี่ยครูโด่งซื้อมาจากร้านใหญ่ๆเนี่ยเหรียญละ10บาทนะครับตอนนั้นเขาประกาศรับซื้อเหรียญ5บาทแล้วเขาก็มาขายต่อ10บาทเป็นเรื่องปกตินะครับเพราะว่าเขาเป็นพ่อค้าแม่ค้าเนาะเขาก็ต้องเอากำไรเป็นเรื่องปกติของเราเป็นนักสะสมเราก็ซื้อมาถ้าเกิดเราหาได้ก็ดีหาไม่ได้ก็ไม่ว่ากันสำหรับวันนี้จะมาพูดถึงราคานะครับเอาอัปเดตราคาปัจจุบันที่ครูโด่งเห็นอยู่ในกลุ่มของนักสะสมเลยนะครับไม่คิดว่ามันจะเป็นโอกาสหรือว่ามันจะเป็นยังไงล่ะเป็นโอกาสหรือว่าอาจจะเป็นวิกฤตของใครก็ได้สำหรับเหรียญ2บาทสีเงินนะครับมีปีเดี๋ยวครูโด่งหาปีก่อนนี่อันนี้ปี59ปี59นี่จะถูกผลิตออกมาเยอะกว่าพวกนะครับปี59ปี59ปี58นะครับไม่ว่าจะผลิตเยอะขนาดไหนนะครับปัจจุบันเนี้ยราคาก็ตกเหรียญหนึ่งอยู่ที่2บาท10สตางค์ยังไม่ถึง2บาท20นะครับก็2บาท10สตางค์ก็ถ้าเกิดจะขายเขาก็ขายเป็น100เหรียญราคายังอยู่ประมาณนี้นะครับ2บาท10สตางค์ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ2บาท10สตางค์ก็100เหรียญก็210เนาะก็อย่างที่บอกราคาไม่แพงนะครับแต่ทีนี้เดี๋ยวผู้ดูหาปีนี่อันนี้ปีนี่ปี 2550 สำหรับเหรียญปี 2550 นะครับจากสมัยก่อนนี้ราคา อยู่ที่ 10 บาทต่อเหรียญ 10 บาทต่อเหรียญนะครับแต่ว่าด้วยสภาวะแบบนี้นะครับทำให้ราคาเหรียญก็ตกลงมา ราคาเหรียญก็ตกลงมานะครับพอราคาเหรียญตกลงมาปัจจุบันที่ครูโด่งเห็นอยู่ขายอยู่ในกลุ่มของนักสะสมนะครับเหรียญพวกนี้ขายที่อยู่ในกลุ่มของนักสะสมเนี่ยเหรียญหนึ่งก็จะอยู่ที่ เฉลี่ยแล้วอยู่ที่ 8 บาท ถึง 10 บาท เช่นเดียวกันนะครับในกลุ่มของนักสะสมนะครับ8 บาทถึง 10 บาท ก็ถือว่าราคาก็ยังทรงๆอยู่แล้วก็มีแนวโน้มลงมานิดหน่อยเท่านั้นเองวันนี้ครูโด่งก็เลยนำเหรียญ2 บาทสีเงินที่ครูโด่งสะสมเอาไว้นะครับเอามาให้เพื่อนๆพี่ๆน้องได้ดู แต่ถ้าเกิดใครมีก็ครูโด่งก็แนะนำครับให้เก็บเอาไว้ก่อนเพราะว่าเป็นเหรียญที่เขาเลิกผลิตแล้วก็หายากด้วย นะครับผมวันนี้ก็เลยมาอัปเดตราคานะครับ2 บาทปี 2548 49 นี่อยู่ที่2 บาท 10 สตางค์นะครับราคาเกินหน้าเหรียญอยู่ที่ 10 สตางค์ ส่วนปี 2550 นี่จะอยู่ที่ 8 บาทถึง 10 บาทนะครับนี่คือราคาที่ครูโด่งเห็นอยู่ในกลุ่มของนักสะสมนะครับครูโด่งเน้นย้ำนะครับราคาอยู่ในกลุ่มของนักสะสมนะครับไม่ใช่เป็นราคาที่ ทั่วไปนะครับสมัยก่อนนี้ตอนที่ยังให้ไปไหนมาไหนได้ นี่ครูโด่งก็ยังไปดูแถวตามพวกตลาดนัดตามแผงพระอะไรมาเป็นข้อมูลให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องนะครับแต่ว่าปัจจุบันนี้ออกไปไหนไม่ได้เลยยิ่งครูโด่งอยู่ในพื้นที่สีแดงด้วย สีไม่ใช่แดงธรรมดานะครับแดงเข้มก็เลยทำให้เรา work from home อยู่ที่บ้านแล้วก็มีเวลา ที่จะมาดูเหรียญบ้างนะครับแล้วก็หาข้อมูล ก็เลยทำให้ ตามตลาดนัดไม่ค่อยมีข้อมูลนะครับวันนี้ก็เลยมาบอกกล่าวเล่าความให้กับเพื่อนๆแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆมีครูโด่งแนะนำครับเก็บไว้เพราะว่าเหรียญพวกนี้ อย่างที่บอกครับเหรียญของในหลวงรัชกาลที่ 9 ไม่ว่าจะเป็นเหรียญ อะไรนะครับ ทุกๆเหรียญทุกๆรุ่นอย่างที่ครูโด่งบอกทุกๆเหรียญทุกๆรุ่นจะถูกผลิตมาเนื่องในวาระหรือว่าโอกาสต่างๆทำให้ มีความเกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ในช่วงนั้นๆนะครับ นี่ครับผม ครับผมวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับดูแลสุขภาพตัวเองด้วยหวังว่าคลิปนี้ พอเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไม่มากก็น้อยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับครูโด่งด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ และที่สำคัญเพื่อนๆจะไม่พลาดข้อมูลดีๆที่มีอยู่ในช่อง ดูแลสุขภาพนะครับสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขสวัสดีขอบคุณครับ
เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆอย่าลืม ใส่แมส ล้างมือ
รักษาระยะห่าง Social Distancing ช่วยกัน save คุณหมอคุณพยาบาลกันด้วยนะครับ
I'm going, going, going crazy. I'm going, going, going crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going, going, going crazy. Yeah.